แปด กันยายน หกหก นี้เงินเข้าพร้อมกันทุกกลุ่มทั่วไทย ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาแจ้งข่าวสารดีๆกันอีกเช่นเคยนะ ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะเอาละค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกรมบัญชีกลางค่ะ ได้มีการแจ้งการโอนเงินนะคะ ทุกกลุ่มเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง หก ปี กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการนะคะ รวมไปถึงบัตรคนจนด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามาพูดถึงกลุ่มแรกกันเลยนะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่ม เด็กแรกเกิดถึง หก ปีนั่นเองนะคะ ก็จะจ่ายให้ค่ะ หกร้อย บาทต่อเดือนนะ เด็กคนไหนนะคะที่เกิดในเดือนกันยายน ปีพศ สองห้าหกศูนย์ นะคะ เดือนนี้จะไม่ได้รับเงินแล้วนะคะ สิ้นสุดรับเงินเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาค่ะ และเด็กคนไหนที่เกิดเดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ นะคะ เดือนนี้จะได้รับเงินเป็นเดือนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ จ่ายตามเบี้ยขั้นบันไดอายุนะคะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า รับ หกร้อย อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รับ เจ็ดร้อย อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า รับ แปดร้อย อายุ เก้าสิบ ขึ้นไป รับ หนึ่งพัน บาทต่อคนนั่นเองค่ะ เป็นกลุ่มคนพิการนะคะ ใครเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับ แปดร้อย บาทนะคะ ส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน นอกจากนี้นะคะ ผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะ เป็นผู้ที่ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมนะคะ คนละ สองร้อย บาท โอนตรงผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ และบัญชีผู้ดูแลหรือเป็นบัญชีที่รับเบี้ยความพิการจากอปทนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่ง ยี่สิบ ของเดือนไหนที่มันตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดนักขัตฤกษ์นะ เขาก็จะเลื่อนมาออกให้ก่อนมาจ่ายวันทำการแทนนั่นเองนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ รัฐเติมให้เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เริ่มโอน สิบสอง กันยายน หกหก นี้นั่นเองนะคะ เข้าสิทธิ์บัตรคนจนที่ผูกพร้อมเพย์กันเอาไว้นั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ผูกรีบผูกกันได้เลยนั่นเองนะคะ ก่อน เจ็ด กันยายน หกหก นี้ได้รับเงินพร้อมกันค่ะ สิบสอง กันยายน หกหก นะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ